ก็ ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาตลอด ไม่ว่าจะมี เรื่องราวอะไร ก็ยัง ยังยืนยันที่จะอยู่ข้างกันเสมอ แล้วก็ นับจากวันนี้ไป เรามีสิ่งต่างๆที่ต้องทำกันมากมาย Love you every day ครับ baby
บีชอบถามว่า สเปคเธอเป็นยังไง เยอะมากแค่ไหน เขา มีสเปคเยอะมาก เจ็ดสิบห้า checklist ได้ แต่เช็คเดียวที่เขาปรารถนามาก คือเวลาเขาเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีเรื่อง ที่ฉุกเฉินมากๆ เขาไม่เคยคิด ว่าการกดโทรศัพท์ออกไปน่ะ จะมีใครช่วยได้เลยนอกจาก หนึ่งหกหกเก้า ตลอดชีวิตเขา เขารู้สึกว่าการโทรหาคนอื่นช่วงเวลาฉุกเฉินน่ะ ไม่มีใครช่วยได้สักคน แต่ว่าพอมีบีปุ๊บ การกดเบอร์โทรของเธอมันเร็วกว่า หนึ่งหกหกเก้า เสมอ การรักใครสักคนหนึ่งเราจะ นึกถึงเขาทุกช่วงเวลา เขาไม่สัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอร้องไห้อีก อาจจะมีอีกเป็นพันร้อยครั้งที่เขาทำบีบีร้องไห้ แต่ว่าทุกคนที่มองเข้ามาเธอจะโชคดีเสมอ ที่มีเขาข้างกาย และ เขาภูมิใจในตัวเธอมาก ขอบคุณที่สละทุกอย่างแล้วมายืนตรงหน้าเขาวันนี้ ขอบคุณค่ะ รักบีบีมากๆนะ
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know, no. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home.
Loving can heal. Loving can mend your soul. It is the only thing that I know, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. Mm, and it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you
มุกใหม่นะคะ ดีใจกับดาด้วย จะร้องไห้ ก็ ดีใจด้วยจริง ๆ
ไม่เป็นไรโอ้
โชคดีนะมึง
ครับ ก็ในวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันเป็นมงคลที่ดีของหลานทั้งสองคน ก็ขอให้อยู่กันด้วยความรักความเห็นใจ มีปัญหาอะไรก็พยายามอย่าใช้เหตุผล เพราะว่าเหตุผลเราจะไม่มีการแพ้การชนะ ขอให้ใช้ความรักและความเข้าใจค่อยๆคุยกัน
แสดงความยินดีด้วยกับลูกทั้งสอง ประสบความสำเร็จในชีวิต อันนี้คือก้าวแรกของความว่ามีครอบครัวนะลูก ค่อยๆเดิน แล้วหวังว่าทางเดินนี้จะไปได้สวย และคู่ขนานกันไปตลอดนะคะ
อ่าก็ยินดีดาด้วยนะครับและเจ้าบ่าวชื่อเอเนาะครับ ยินดีด้วยครับทั้งคู่ครับ ก็จริงๆ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มากล่าว ไม่เคยกล่าวที่ไหนมาก่อนเลย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอให้อยู่กันรักกันยาวๆ มีอะไรกันมีทะเลาะกัน ก็คุยคุยกัน <laughs> ค่อยๆคุยกันนะอ่า
เหลนนะฮะ เหลนเอแล้วก็เหลนดาด้วยนะฮะ ก็การเดินทางวันนี้ก็ก็มาถึงวันนี้แล้วจริงๆ ผมเคยแซวนะครับบอกว่า เอ๊ะจริงหรือเปล่า แต่ก็มายืนยันแล้วครับว่าจริง ๆ ครับ ก็ขอให้เหลนเอ่ออยู่ด้วยกันรักกันถึงที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
ดีใจกับน้องดามากๆนะครับ น้องดาก็เป็นผู้ช่วยคนเก่งของผม ซึ่งเราก็เจอกันทุกวันแล้วก็น้องดาเป็นคนมีความมุ่งมั่น แล้วก็จริงจังฮะจริงจังกับทุกอย่างในในชีวิตไม่ว่าจะเป็นงานหรือเรื่องอื่น ๆ ก็ตาม เชื่อมั่นเหลือเกินว่า น้องดาเนี่ยเลือกเจ้าบ่าวมาเป็นอย่างดี วันนี้มาเห็นด้วยตาตัวเองครับ เจ้าบ่าวหล่อเหมือนพระเอกหนังจีนเลย และนอกจากนี้ครับ แววตาที่เจ้าบ่าวได้แสดงออกมาเนี่ย ก็เห็นชัดเลยว่าเป็นคนที่รักดามาก แล้วก็มีความอบอุ่น กระทั่งเมื่อกี้ผมขึ้นไปรับไหว้ คำพูดที่เขาพูดกับผมก็คือว่าฝากดูแลดาด้วยนะครับ ซึ่งมันบอกถึงความห่วงใยที่เขามีต่อดาอยู่ตลอดเวลา ว่าเฮ้ยโอเค วันนี้เราเจอหัวหน้าดาก็เราฝากฝังดากับเขาซะหน่อยให้เขาดูแลดี ดีใจมากๆครับ แล้วก็ยินดีกับดามากๆเลย เชื่อว่าชีวิตคู่ของดาเนี่ย จะเป็นชีวิตคู่ที่ดีและเติมเต็มความสุขให้กัน ยินดีด้วยครับ
ขอให้ รักกันนานๆนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ การเดินทางอันนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้ยาวนานมาก แต่ก็ขอให้พยายามที่จะเดินต่อไปด้วยกันนานๆแล้วกันค่ะ
อดทนนะพี่เอจริงๆอดทนมากๆหนูอดทนมายี่สิบกว่าปีอะมากๆเลย แล้วเซลล์ก็ต้อง ไม่ประสาท ต้องต้องดีกว่านี้จริงๆอะแล้วก็วันนี้เจลสวยมากกว่าทุกวัน ซึ่งปกติมันจะสวยกว่ามากๆ วันนี้ให้วันหนึ่งสวยมากๆ ชุดเหมือนซินเดอเรลล่าเนาะ
Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were sixteen. Next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on sixth Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home.